สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางร้องทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ เรื่องราคายางดิ่งลง ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ตอนนี้มาฟังรายละเอียดกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ นายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าทางส-ทางสมาคมเองนะคะ ได้มีการทำหนังสือยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติฉุกเฉินได้แล้วนะคะ เพื่อวางมาตรการการแก้ไขปัญหาราคายางที่ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาน้ำยางนะคะ ที่รับซื้อในท้องถิ่นลดเหลือลดลงเหลือเพียง ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ นับว่าเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และส่งผลให้ชาวสวนยางพาราขาดทุน จากต้นทุนการผลิตที่ทางราชการได้คำนวณไว้ที่ หกสิบสาม บาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม การที่ราคายางที่ลดลงนั้นนะคะ คาดว่าเป็นผลมาจากสถานการณ์ยางการผลิตยางเริ่มกลับสู่ มาถึงฤดูกรีดยางอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังที่ หลังจากที่มีการผลัดใบไปเมื่อ สอง เดือนก่อนค่ะ ซึ่งจะต่อเนื่องไป ห้าถึงหก เดือนนะคะ ถึง ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอาจจะทำให้ราคายางลดลงต่ำไปอีกค่ะ ประกอบกับก่อนหน้านี้ราคายางของประเทศไทยนะคะ เคยปรับขึ้นเฉลี่ยนะคะ ไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม สูงกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งกัมพูชา ลาว เมียนมา และก็อินโดนีเซียนะคะ ที่ราคาไม่ถึง หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ สาม ข้อเรียกร้องของชาวสวนยางเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รีบเปลี่ยนพันธุ์ยางที่เกษตรกรชาวสวนยางจะปลูกแทน ซึ่งนะปลูกแทนนะคะ หรือว่าปลูกใหม่ตามพรบการยางแห่งประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยยึด ยึดพันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูง ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตในระดับชาวสวนได้ลดลงบ้างนะคะ เพราะว่าพันธุ์ยางใหม่ๆที่วิจัยโดยสถาบันยางของกยทมีผลผลิตสูงกว่ายางที่ชาวบ้าน หรือว่าชาวสวนยางปลูกไปแล้วถึงเท่าตัวค่ะ ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำ แล้วก็เทียบเคียงกับประเทศอื่นได้ค่ะ สองนะคะ รัฐบาลสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้วย ก็อย่างเช่น ปุ๋ยที่มีคุณภาพและก็ราคาถูก ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำลงได้ค่ะ ซึ่งรัฐบาลได้ใช้มาตรการปุ๋ยคนละครึ่งกับการปลูกข้าวไปแล้วนะคะ และ สาม นะคะ กรณีสวนยางที่ปลูกยางไปก่อนแล้วนะคะ โดยพันธุ์ที่ให้ผลผลิตต่ำ ก็อย่างเช่น ปลูกพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย แต่ก็ไม่อาจจะโค่นทิ้งได้ทันที เพราะยังให้ผลผลิตน้ำยางอยู่ค่ะ ในส่วนนี้รัฐบาลควรนำเทคโนโลยีมาปรับใช้นะคะ ก็อย่างเช่นการนำฮอร์โมน เพิ่มผลผลิตที่มีงานวิจัยรองรับ และก็กยท.ก็ได้มีการสาธิตเป็นแปลงตัวอย่างมาแล้ว แต่ยังไม่ทั่วถึงนะคะ บางชาวสวนยางบางท่านก็ยังไม่ได้รับนะคะ และก็ยังไม่ได้ปฏิบัติอย่างจริงจังด้วย จึงถือว่ายังไม่ได้แก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จค่ะ ตลอดจนสนับสนุนปุ๋ยเช่นเดียวกัน รวมทั้งนำระบบ เอ ไอ มาปรับใช้กับสวนยางด้วยค่ะ ซึ่งหากแก้ไขปัญหา สาม ข้อได้นะคะ ผลผลิตระดับชาวสวนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สอง เท่า ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตระดับชาวสวน สามารถแข่งกับประเทศอื่นที่ปลูกยางได้ค่ะ